ชึบสวัสดีครับ ที่นี่บริษัทแสงประไพนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูป ไม้สักประสานนะครับ และไม้สักโครงจ๊อยนะฮะ วันนี้เราก็ทำการจัดส่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไปจังหวัดอะไรเอ่ยวันนี้
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เอาขึ้นเลยนะ คือเราจัดส่งทุกวันนะครับ จัดส่งทุกวัน คุณลูกค้าก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะฮะ และผู้ที่สนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ถ้าแอดมินตอบช้านะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ ใช้โทรศัพท์จะดีที่สุดนะครับ อันนี้ที่ไหนเอ่ย
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หางดงนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ พี่น้องชาวเหนือ นะครับ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ไม้สักประสานนะครับ อะไรเอ่ย
อำเภอชุม อำเภอชุมตาบง
ชุม
นครสวรรค์
ชุมตาบง โอเค
จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์นะครับ ก็เราก็จัดส่งทั่วประเทศนะครับ จัดส่งทั่วประเทศเลย อ่ะ ไล่ไปเรื่อยๆเลย
พี่พี่พี่
เอาแผ่นใหญ่ๆขึ้นก่อน
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
พระประแดงนะครับ ของเราก็จะวิ่งไปส่ง ตอนนี้เราใช้ บริษัท Business Idea อยู่นะ เราก็ไปส่งแล้วก็เป็นบริษัทเอกชนนะครับ Business Idea นะครับ
อำเภอเมืองเชียงราย
โอ้ เชียงรายเลยนะเนี่ย เชียงรายเลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะรู้สึกจะเก้าท่านนะครับ เก้าท่าน
บางกะบางกอกใหญ่กทม
บางกอกใหญ่กทม ดีๆดีๆค่อยๆขึ้น เป็นการจัดส่ง แบบเอกชนนะครับ
อำเภอพานจังหวัดชลบุรี
ความ อำเภอพานทองชลบุรีนะครับ
อำเภอทุ่งเสลี่ยงจังหวัดสุโขทัย
ทุ่งเสลี่ยงนะครับ สุโขทัยนะครับ ทุ่งเสลี่ยง อ่า อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
อำเภอแม่แตงเชียงใหม่
แล้วอะไรอีก อันหนึ่ง
อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี
โอเค แม่แตงเชียงใหม่ วันนี้ ไปไปแอวเหนือเยอะนะครับ แอวเหนือเยอะ ของเราบริษัทแสงประไพนะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะ อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ คุณลูกค้าถ้า สั่งงาน ก็จะมีแอดมินนะครับ รับนะครับ ถ้าแอดมินตอบช้าหรืออะไร เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ ใช้โทรศัพท์ จะไวที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ความกระจ่างที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่เป็นการที่จะตอบช้านะครับ คือเรียกว่าได้ว่าบางท่านบอก เออแอดมินไปไหนอะไรแบบเนี้ยนะ แอดมินอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีถามจริงๆอยู่ครับ อยู่บางทีแอดมินก็ ของเราก็จะมีไม่กี่ท่านนะครับจะมีไม่กี่คนนะไม่กี่ท่าน นะครับโอเคถ้าสะดวกที่สุดคือโทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สองนะครับ โอเคนะครับสั่งได้เลยนะครับคุณลูกค้า จะช้า หรือจะเร็วนะครับจะเร็วนะ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะครับโอเคสวัสดีครับ